จ้าสวัสดีจ้ามาเจอกับบ้านน้องนะจ๊ะเหมือนเก่าเนาะจ้าเนาะอยากกินแกงหน่อไม้อีกแล้วจ้ะ นี่จ้ะ กินวนไปวนมาแซ่บคือเก่าเนาะจ้ะ วันนี้ไม่มีเห็ดอยากจะแกงใส่บวบหอมนะจ๊ะเนาะ ก็มีใบชะพูแล้วก็ใบแมงลักเนาะจ้ะ นี่ก็ข้าวเบื่อจ้ะ ขาดไม่ได้กับน้ำปลาร้านัวเนาะจ้ะเนาะ ชูรสกับรสดีพริกตำ หอมแดงตะไคร้กระเทียมเนาะจ้ะเนาะโอ้แมงหมี่เยอะ จ้ะเดี๋ยวสักพักก็จะมาลงมือแกงกันเนาะจ้ะเนาะ ไปเห็นหน่อไม้เผาก็เนาะจ้ะมันอ่อนๆก็เลยเอออยากกินอีกจ้ะกินกับข้าวบ้านๆเรานี่นะจ้ะเนาะ อร่อยจ้ะ ไม่ค่อยจะชอบกินพวกแกงมันๆนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวมาลงมือทำกันจ้ะ น้องก็จะปรุงเครื่องไปเลยนะจ๊ะเนาะ ปลาร้านัวใส่ไปจ้ะ น้ำใบยะนางข้นๆเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูด้วยจ้ะเด้อ ปั่นน้องปั่นแล้วจ้ะ พริกจ้ะ เก็บมาจากต้นใหม่ๆเขียวๆนี่จ้ะ น้องก็จะไม่รอหม้อเดือดนะจ๊ะเพราะหน่อไม้มันสุกแล้วนะจ๊ะเนาะ เขาต้มมาจนแบบได้ที่แล้วจ้ะ ดูสีน้ำใบยะนางเด้อจ้ะเนี่ยเก็บจากต้นใหม่ๆจ้ะ เพิ่งกลับมาจากปราจีนนะจ๊ะเนาะ ไปบ้านสวนจ้ะไป ไปเดินสายไฟไปขอไฟจ้ะ ฝนตกเมื่อคืนเนี่ยเพิ่งกลับมาเดี๋ยวก็จะย้อนไปใหม่จ้ะ ว่าวันอาทิตย์จะย้อนไปอีกทีหนึ่งเพราะเขาว่าจะมาติด อ่า หม้อไฟให้นะจ๊ะ ติดมิเตอร์ไฟให้เขาบอกจะมาติดวันจันทร์อังคารนู่นแหละก็เลยกลับมาสระบุรีก่อน พอมาถึงสระบุรีสักพักสามโมงครึ่งก็โทรมาบอก ผมมาติด มิเตอร์ไฟให้แล้วค่ะ เขาบอกเขามาติดมิเตอร์ไฟให้แล้วครับอ้าวเราไม่อยู่ ก็เลยจะย้อนไปดูวันอาทิตย์อีกจ้ะเพราะเขาบอกว่าจะเป็นวันจันทร์อังคารพุธ เราก็เลยว่าเราจะไป ย้อนไปวันจันทร์นะจ๊ะเขา มาติดให้ไวเกินคาดจ้ะ เขาเพิ่งมาตรวจไฟเมื่อวาน แล้วเขาบอกเสียค่าเขาบอกมิเตอร์เสียค่ามิเตอร์ไฟวันนี้ แต่เมื่อวานเขาส่ง เอส เอ็ม เอส ไวก็เลยไปจ่ายค่าไฟค่ามิเตอร์ไฟเนาะจ้ะเนาะ เรื่องเล่าจ้ะ ก็เลย เขาบอกว่าอาจจะเป็นวันจันทร์อังคารพุธเด้อครับจนถึงจะไปติดให้ เขาก็ เขามาติดให้วันนี้เรามาถึงสระบุรีโทรศัพท์ตามหลังมาก็ถือว่าโชคดีแต่แต่เราไม่อยู่ <laughs> แต่วันอาทิตย์น้องกับพิธีกรก็จะย้อนไปดู แกงหน่อไม้ก็มีเรื่องเล่าอีกเนาะ <laughs> จากก็ดีใจจากเขามาติดให้ไหวเนาะเกินคาดจากเกินคาดอยู่ นึกว่าจะเป็นวันจันทร์หรือไม่ก็วันอังคาร เพราะว่าถ้าไม่มาวันนี้มันก็ติดเสาร์อาทิตย์เนาะจ้ะเนาะเขาอาคิดเขาก็เลยให้คำ เขาเลยให้บอกเราไม่แน่นอนเราก็เลยกลับมาก่อนนึกว่าจะมามันไม่วันจันทร์อังคารก็อาจจะเป็นวันสามวันนี้แหละก็เลยจะไปรอที่แต่เขามาวันนี้แล้วก็ไม่เป็นไรจ้ะ ก็โชคดีไป นี่จ้ะแกงหน่อไม้ <coughs> เดือนนี้วิ่งไปวิ่งมาหลายรอบแล้วจ้ะเนาะ โอ้ย นี่ก็จะไปอีกรอบนึงละ แกงหน่อไม้จ้าแกงหน่อไม้ ก็จะใส่ข้าวเบื่อเลยนะจ๊ะ ก็สไตล์ใครสไตล์มันเด้อจ้ะจะว่ากัน ของน้องก็อย่างนี้แหละจ้ะ อาจจะคิดว่าทำไมไม่รอให้หม้อมันเดือดก่อนค่อยใส่นะจ๊ะ ก็ไม่เป็นไรจ้ะเพราะว่าหน่อไม้มันสุกแล้ว ถ้าหม้อมันเดือดน้องก็ค่อยใส่บวบนะจ๊ะ ใส่บวบกันนะจ๊ะเนาะ บวบหอมจ้า บ่มีเห็ดนะจ๊ะหันมีเห็ดใส่อีกกะสุดยอดเลยนะจ๊ะเนาะ ถ้ามีเห็ดใส่ก็สุดยอดเลยเนาะจ๊ะเนาะวันนี้มีบวบหอมอย่างเดียวก็ใบชะพูนะจ๊ะ ผักกระแยงก็งามงามแต่วันนี้จะใส่ใบแมงลักนะจ๊ะเนาะ พูดไทยบ้างพูดอีสานบ้างนะจ๊ะเนาะ จ้า แกงหน่อไม้น้องก็สุกแล้วเด้อจ้านี่ <laughs> เต็มหม้อเลย ก็เผื่อดูถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องหน่อยเด้อจ้า เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปจ้ะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปให้ด้วยจ้าเด้อ ช่วงนี้อาจจะไปหาเพื่อนๆช้าหน่อยมัวแต่ติดธุระอยู่บ้านสวนอยู่นะจ๊ะ วิ่งนู้นวิ่งนี้เรื่องดึงสายไฟวิ่งเรื่องไฟ <laughs> ไว้เจอกันคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ ปิดไฟแล้ว